จอยจามจุรีทิ้งชื่อลาจอแก้วเป็นแม่ลูกสองซุ่มแต่งท้องกลางกอง หากย้อนกลับไปเมื่อ 20 หรือ 30 ปีที่แล้ว จอยจามจุรีเชิดโฉม ชื่อนี้เป็นเหมือนความทรงจำของคอละครยุค 90 หลายต่อหลายคน อดีตนางร้ายอันดับหนึ่งของวงการ ที่หาใครมาเปรียบเทียบไม่ได้ กับความสวยคม ตามด้วยความสามารถทางการแสดงที่ได้รับคำชื่นชมมากมาย แต่หลังจากขึ้นแท่นเป็นนางร้ายเบอร์หนึ่งเพียงแค่ไม่กี่ปี เธอก็ได้ตัดสินใจแต่งงาน และตั้งครรภ์มีครอบครัว โดยได้ทิ้งทวนตำนานความเป็นนางร้ายเอาไว้ กับผลงานละครเรื่อง ดาวแต้มดิน ในปี 2538 ก่อนออกจากวงการ โดยไม่รับงานแสดงเรื่องใดๆอีก และปัจจุบันทายาททั้งสอง ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาว เรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ